ปาดโธ่ นอนเว้นหรือนอนหยังอันนี้นะ ฮะ
พ่อใหญ่มาแล้วตื่น
บ่ นอนเว้นแต่จักโมง
อุ้ยอีจุ
ตื่นจักโมง นอนแต่สามโมง
อ่า
สองโมงสามโมง
แม่นพ่อใหญ่บ่มาท่านตื่นค่ะ
นี่มันจะหกโมงกว่าเลยเด้อนี่เด้อ
มื้อแลงก็บ่นอนแล้วเนาะมื้อแลงนี่เนาะ
สิเจ็ดโมงเลยเด้อนี่เด้อ โพดโพเลยเด้อ
บี้ให้ก็ได้ยินเห็นกล้องเขา
นอนหยังกะเดียกะด้อคือมานอนแซ่บนอนนัวแท้ นอนมื้อหนึ่งสองเทื่อได้เดี๋ยวนี้ สิเฮ็ดแนวใด
วันนี้นำสองมือวัดคลองจุดตรงโน ที่ลงน้ำก็ลอย
ปล่อยเขา
โอ้ย นอนไปเหี่ยวใส่ตัวเองบาดนี้ อ้าว
แม่เหี่ยว
นอนไปเหี่ยวใส่ตัวเอง
แม่ หน้ามันใหญ่ก็เด้อพวกเสือแกว่งบ่
โอ้ย <laughs> เหี่ยวฮอดมือตัวเอง
บ่ได้นอนดู
เจ้านะ
นี่สิบ่จัก
นอนเว้นตั้งแต่สามโมง
ปิดบ่น้ำ
วิจักแท้
มันบกแล้วก็ปิดนะ น่ะน่ะเบิ่งเบิ่งมือน่ะ มือน่ะ อยู่ซื่อๆแหม เล่นจู้ตัวเองนี่ เบิ่ง ตื่นนะแม่ ลุกนะแม่ ค่ำแหละ ตัวเพิ่นสิไปนอนตอนแลงยามใดบัดนี้ จักทุ่มสินอน เที่ยงคืน บ่เที่ยงคืนจั่งสินอน อื้อ <laughs> อะชิชี เที่ยงคืนพู้นบ่บัดนี้จั่งสินอน อือ ยามใดสินอน หึ ยามใดสิได้นอนบัดนี้ มันโพดมันโพเลยเด้อ คนนี่เด้อ นอนแซ่บนอนม่วนแท้ เบิ่งแหน่ มันค่ำมันมืดแล้วนั่น เบิ่งแม่ใหญ่พ่อใหญ่มาแต่นาแล้วนั่น หือ อือ ตัวเพิ่นสินอนแฉบอยู่ ไปลุก ลุก นี่มันมืดแล้วพู้ บ่แม่นยามมื้อเช้าได้นี่ได้ มันค่ำแล้วได้ <laughs> เขาลักถ่ายเพิ่น เขาลักถ่ายเพิ่นเบ๊ะ <laughs> อีแม่ลักถ่ายเพิ่นเบ๊ะ อ้า ลักถ่ายเพิ่นเบ๊ะ อ้า ว้าย ตื่นนะแม่ ตื่นตื่นตื่น หากินข้าวกินนมไปตื่น พ่อใหญ่กับหลานเอากัน พูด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 เห็นเอื้อยแล่น เห็นเอื้อยแล่นพูนอ่ะแล่นแล่น
ตึ้ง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 ว้าย
พ่อใหญ่ก็ใส่ให้พิษบ่
อยากเบิ่งบ่จักอยากเตะ
ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังพ่อใหญ่ก็ได้
อย่าหัวมัน
<laughs> มันแหละเขางามก้นติ
เบิ่งเบิ่ง
อืมพูดพูด ใส่ดงดง เย้ ใส่ดงดง จืดบ่คำมาเลยเห็นอันคนหลาย กลางเว้นแล้วอยู่แต่กับแม่สองคน
เบิ่งมา
มื้อนี้บ่นอนตื่นค่ำเด้มื้อนี้ นอนมื้อละสองเทื่อเลยเด้อแต่เก่านอนมื้อละเทื่อ
อืม ว้าวแล้ว ว้าวแล้วตึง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 
<laughs>
ตึงตึง
เท่บ่แม่ตัดผมให้เท่บ่
ตึง
เท่แล้วครับ
ตึงตึงตึง
มันอัน
ตึง
มันแหย่หูเลย
เป็นแงนเคยข้อขึ้นนะ
มันแหย่หูเลยแท้ให้ซะในนี่ตัดให้ซะบ่มีเวลาหอดพาไปตัดอยู่ห้าง โอ้นทรงผมเท่ <laughs> เท่เว้ยทรงผมนี่เว้ย เอาแบบบ่แหย่หูไปก่อน โหนแล้วแต่สิเฮ็ดได้หมุนไปโลดได้ นะ แล้วแต่สิเฮ็ด หมุนไปโลด
แงนข้อเห็นยังไงน่ะ ฮะ ก็ปวดข้อตัว
<laughs>
เล่นน้ำลายระบาด
นั่น
เต้น เต้น
คักแต่ทรงผมนี่แหละมีบุญมีพูนพูน
เต้นเต้น
อืมย่างในตี้ ย่างแล้วก็เต้นนำ
ดำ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 ประตูปิดแล้วดำดำดำ ประตูปิดดีเด้อบ้านบ้านบ้าน ตั้ง ประตูปิดดีเด้อปั๊บประตูปิดแล้ว ประตูปิดดีเด้อ ตั้ง ประตูปิดแล้ว ประตูปิด
อย่าไว้เฮิงอย่าไว้เฮิง จะเป็นเสียงดัง
ประตูชีวิตดีนะ ประตูปิดแล้ววะปั๊บ
เอาขึ้นเผาเอาขึ้น
แม่ประตูชีวิตกันเด้อชีวิตแล้วชีวิตแล้วปั๊บ
หาให้น้องหายใจแน่คอย โหดไรมีบุญเนาะ บุญโหดไรบุญ
อยากเอาอีกบ่
บุญนะ โพดหลาย เออ เออโพดหลายเจ้านั่น ดังคับห้อง นี่ ดังคับห้องเจ้านั่น โพดหลายเด้อ ลูกนะแม่ ลูก
แม่ตีแม่บอก
เอาน้องลูกนะลูกเอาน้องลูกนะ
ลุกลุกลุกจู มา
นะ
ลุกลุก
เอาออกมืออย่าขึ้นแนวนั้นออก
เล่นตามกันปุ๊บบอก
อือไม่ก็ต่ำหน้าผากอะยกนั่นนี่
จูบกันจูบแก้มกัน
จับจับจับบ่านะยกขึ้น
จะบ้า
อืม ดีครับ เอ้ยเอ้ยไม่อยากให้เอ้ยหอม มันไม่อยากให้เอ้ยหอม มันไม่อยากให้เอ้ยหอมเพิ่นหอมอีกดูเลย มันไม่อยากให้เอ้ยหอม มันไม่อยากให้เอ้ยหอมเพิ่น อันนั่งทางหลังน้องนั่งอูบน้องทางหลัง
แพงลูก
เอาแพง มันไม่อยากให้เอ้ยหอมบางแน่ร้อยมันไม่อยากให้เจ้าหอมนะลูก
ตก
เอากอดทางหลังเอ้ยกอดทางหลัง
หัว
กอดเอาน้องทางหลังนี่ เพิ่นบ่อยากให้เอ้ยหอมเอ้ยหอมแล้วก็หนีงโตออก อืม หอมเพิ่นดูไร หอมเพิ่นดู
เจ็บ
อืม
นะคะ
ค่ะ อะไร อะนาง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังยามใดสิหลับสินอน โอ้ยนอนเว้นกันจนค่ำจนมืดคันบ่ปลุกก็บ่ตื่น อย่ากอดคอน้องเด้อ ส่วนเอาอันแอวขี้แห่น้อง ว้าย อะนาง ห้องอยู่กากา
แม่ หูบนนะหู
อืมงูงู
งูกันละ งูก็เป็นกกบอก
อืม
ช่วยซ้ำกันน้องแม่
เออ
แม่ครับบอกใช่ว่าเบิ่งกระตุนเนาะ
อืม แพงเพิ่นอีกดูเลย
อื
อ้าวเพิ่นบ่อยากให้เอื้อยแพงเพิ่นอ้า
ม
เพิ่นบ่อยากให้เอื้อยแพง
ได้ไหมคะ
แพงน้องดู
อืม
เพิ่นบ่อยากให้เอื้อยแพง บ่มีเสียงแล้ว เงียบกริบแล้วบ่หาวแล้ว อืม
อยากเบิ่งการ์ตูนบ่ไว้
เอาว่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 า
เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยอยากกินไอติมกินอยาก
เอาเฮ็ดว่าว่าดูลิง เฮ็ดให้น้องนี่ เออ
น่าก็เฮ็ดคือห้าเป็นเนาะแม่
อืม เอาว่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 า โอ้ยมามีบุญเอ้ย บุญน้อยเอ
มา ไม่โบ
้ย
มาไม่ไหวกี่ไฮ
เอ้ยบุญที่ให้
ปลาสบอปลาตกปุ่มบ่ ปลาสบอให้ตกนอนสบอ